สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปไซตามะกันค่ะ อันดับแรกนะคะ วาดโครงหน้าของเขาก่อนเลยค่ะ จะเป็นรูปหน้ายาวๆนะคะ ต่อไปวาดหูทั้งสองข้างให้เขากันเลย เสร็จแล้วมาวาดลูกตาให้เขากันนะคะ โดยตาของเขาจะชี้ขึ้นหน่อยๆ แลดูโกงๆหน่อยค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีลูกตาดำดวงเล็กๆอยู่ด้วย วาดให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ไล่ลงมาเป็นจมูกและปากของเขาค่ะ มาต่อด้วยช่วงตัวให้เขากันเลย ด้านหลังของเขานะคะจะมีผ้าคลุมอยู่ค่ะ ส่วนคอของเขาก็จะยาวค่ะ มีกล้ามเนื้ออยู่มากมายเลย เสร็จแล้วมาวาดตัวให้เขากันเลยค่ะ วาดเสร็จแล้วก็มาระบายสีให้เรียบร้อยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไซตามะของเราเป็นยังไงคะ หล่อไหมเอ่ย ใครที่ชอบการวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ